สวัสดีค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี แนะนำตัวนะคะ ขอต้อนรับสู่ pimพาเพลินในเยอรมันค่ะแต่แนวแนวแนว อี พี นี้เป็นการแนะนำตัวชื่อพิมพ์นะคะ อยู่เยอรมันมาได้ สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ มาอยู่กับสามีฝรั่งค่ะ พี่เป็นคนโคราช แต่เกิดในกรุงเทพไปโตในโคราชค่ะ แล้วก็เรียนหนังสือในโคราชจบป สี่ ใน pimพาเพลิน pimพาเพลินในเยอรมันนี้เป็น เป็นเรื่องของการแนะนำว่า มาอยู่ครั้งแรกในเยอรมันเป็นยังไง การท่องเที่ยว การวางตัวการใช้ชีวิตในประจำวันเราทำยังไงบ้าง เรา กินอยู่อย่างไร ในเยอรมันในต่างบ้านต่างเมือง ผิดจากอากาศเมืองไทย ทั้งภาษา ทั้งอากาศ ทั้งการกินอยู่ เราใช้ชีวิตอยู่ยังไง ทำยังไงบ้าง เพื่อเป็นประสบการณ์แก่น้องๆ ที่คิดจะมาอยู่ ที่เยอรมันนี้กับสามีต่างชาติหรือว่า จะมาเรียนมา อาศัยอยู่ในเยอรมัน เพราะว่าในเยอรมันนี้ อากาศหนาวเย็นมาก ถ้าช่วงหิมะตกนี่ก็จะเย็นจัด แต่ถ้าหน้าร้อนนี่ก็จะโอเค คล้ายๆเชียงใหม่บ้านเราก็คือไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมาก ที่พี่อยู่นี่ก็เมื่อสมัยก่อนนู้นยังไม่มี อาหารไทยมาขาย ใน ห้าง ในร้านเยอะแยะเหมือนเดี๋ยวนี้ สองสามปีมานี่อาหารไทยมีครบ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมด ขิงมี แล้วก็ เส้น เส้นเล็กเส้นใหญ่มีหมดมาม่ามีหมดทุกรสชาติ ซึ่งเมื่อสิบกว่าปีก่อนไม่มีเลยค่ะ จะซื้อทีต้องไปไกลไปถึงฮัมบวร์กนู้น เขาจะมีร้านเอเชีย เอาของไทยมาขาย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวนี้ที่นี่มีให้กินพร้อม แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ มี น้ำจิ้มข้าวมันไก่ น้ำสุกี้ มีให้พร้อม เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่อดเรื่องอาหารไทย เพราะว่าอยู่นี่เราต้องทำกินเอง ดัดแปลงเองค่ะ น้ำหน่อย คอแห้ง เปิดไฮซุงไว้มันร้อน มันก็เลยทำให้คอแห้งเพราะว่าข้างนอกอากาศหนาวมาก ข้างในเลยต้องทำเครื่องความเครื่องทำเปิดเครื่องทำความร้อน เอ่อ แล้วก็ อาจจะมีสูตรอาหาร การดัดแปลงอาหารว่าเราอยู่นี่เราทำอะไรกินอะไรที่มันครบไหมไม่ครบเราใช้อะไรดัดแปลงทำกินได้ เพราะว่าที่นี่จะไม่มีอาหารให้กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็ใช้ พวกเครื่องปรุงของไทยเอามาดัดแปลงได้ แล้วก็การท่องเที่ยวการเก็บเห็ด ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่ไม่ตั้งแต่พี่มาอยู่ได้ เกือบสิบปีไม่ค่อยเก็บเห็ด เพิ่งมาเริ่มเก็บเมื่อ สามสี่ ปีหลังนี่เองคือมีเพื่อนคนไทยมาอยู่เยอะ ก็น้องๆเนิงๆชวนกันไป มันก็จะอากาศหนาวเย็นแต่ก็สนุกค่ะ เข้าป่าหา อากาศสดชื่นสดชื่น ไปหาเห็ดมา ไม่ค่อยได้ทำกินแต่ว่าชอบไปหากันมันสนุกยิ่งเจอยิ่งสนุกได้พูดคุยกันได้ โอ้โห มันเพลินนะคะ การอยู่ที่นี่ เราต้องทำให้ตัวเราเองมีความสุข สุขกายสบายใจ แต่ว่าการมาอยู่ที่นี่ เราก็ต้องมีงานทำหนึ่งต้องเรียนรู้ภาษาก่อนเมื่อมาอยู่ครั้งแรก สอง เมื่อเรียนภาษาได้แล้วเราก็หางานทำ เพื่อ เอ่อเป็นทุนของเราล่ะอะ อย่างสามีเขาเลี้ยงเราก็ให้เรากินเราอยู่เนี่ย สุขสบายเราไม่ต้องกลัว แต่ถ้าเราช่วยเขาประหยัดได้เราก็ประหยัด แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ เราก็ยังจะมีเงินส่งให้ทางบ้านเราได้อยู่ได้กินนะ เพราะว่า ทางบ้านเราที่เรามาก็เพื่ออนาคตของคนทางบ้าน เพื่อให้เขามีอยู่มีกิน มีใช้ เพราะว่าอยู่บ้านเราค่าแรงมันถูกแต่มาอยู่ที่เนี่ยค่าแรงเขาทำเป็นชั่วโมงไม่ได้คิดเป็นวันเหมือนบ้านเรา ที่นี่ ค่าแรงชั่วโมงหนึ่งก็ตกสามร้อย สามร้อย สามร้อยกว่าถ้าแลกเป็นอัตราเงินนะนะ ก็ตกสามร้อยแต่วันหนึ่งอ่ะเราทำบางทีสามชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยมันไม่ได้ว่าทำทั้งวันเพราะว่าที่นี่เขาไม่จ้างทั้งวัน อย่างมากสุดก็คือแปดชั่วโมง คือพวกสามีเขาทำกัน แต่อย่างพวกเราเรานี่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหรือว่าพวกที่น้องๆก็ทำร้านนวด ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าทำงานที่นี่ก็ต้องทำอย่างถูกกฎหมายก็คือ มีอัพเงินเดือน สี่ร้อย สามร้อย ขึ้นไปอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเสียภาษี เราทำจ็อบเล็กๆ mini job จะดีที่สุดสำหรับเราคือไม่ต้องเสียภาษี แต่ถ้าเราอยากได้เงินใช้เยอะๆ อยู่บ้านพักคนชรา ทำงานดูแลคนแก่นะคะ อันนี้งานจะเยอะ ทำงาน หกชั่วโมงต่อวัน แต่ว่าเงินเยอะค่ะ ก็ตก หกร้อย เจ็ดร้อย ยูโร ทั้งมีวันหยุดวันอ้วเราอะไรให้เราด้วย มันก็สบายอยู่ค่ะ แล้วก็มาที่นี่ไม่ต้องกลัวอดงาน <coughs> โทษทีค่ะ มาที่นี่ไม่ต้องกลัวอดงาน คือมีงานให้ทำ ถ้าเราขยันสักอย่าง งานเนี่ยเพียบเลย เยอะจริงๆ เอ่อ จะมีงานตามบ้านก็มี งานทำความสะอาดตามบ้าน ทำความสะอาดตาม เอ่อ ตึกที่อยู่อย่างเงี้ย อย่างเขาอยู่ห้าชั้นหกชั้นเงี้ย เขาจะจ้างพนักงานกวาดตรงหน้าบันไดและก็หน้าลิฟต์ อันนี้ก็จะเป็นพวก mini job เพราะว่าบริษัทส่วนมากจะจ้างเป็น mini job เพราะว่าเขาไม่ ไม่ต้องเสียภาษีให้เราไง และเราก็ไม่ต้องเสียภาษี มันก็จะเป็น เขาเรียก mini job มันก็ดีกว่าเรา สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เงินเยอะ แต่ว่าถ้าเราจะใช้เงินเยอะ เราก็ทำ mini job ไว้สักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็ไปหา เอ่อ ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก หรือว่าทำของขายนิดๆหน่อยๆอะไรก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้คนไทยมาอยู่เยอะ ก็เขาก็ทำเยอะ เขาก็พอมีรายได้ ส่งไปให้ทางบ้านเราสบายๆ แล้วเดี๋ยวหน้าร้อนก็จะอัปเดตให้ดูว่า เออ มีที่เที่ยวขี่จักรยานไปเล่นที่ไหนบ้าง ที่นี่หน้าร้อนสวยมาก มีดอกไม้เยอะแยะ แล้วก็ แต่ถ้าหน้าหิมะนี่จะไม่ค่อยมีดอกไม้ แล้วก็จะไม่ค่อยมีที่เที่ยว เพราะว่าที่เที่ยวสวนสนุกอะไรก็แล้วแต่เขาจะปิดหมด เพราะว่าเครื่องเล่นเล่นไม่ได้ มันจะเป็นอากาศมันเย็นมาก แล้วก็จะมีฝนตกมั่ง หิมะลงมั่ง แต่ปีสองสามปีมานี่หิมะยังไม่ค่อยลง ลงวันสองวันหายหมด ก็เลยยังไม่ค่อยได้เล่น ซื้อสกีไว้สองอันน่ะ ได้เล่นอยู่ครั้งเดียวที่ลงเยอะหน่อย นอกนั้นไม่ลงเลย <laughs> นี่แหละค่ะ ก็เลยช่วงนี้ คุณลูกชายยังไม่ตื่น คุณพ่อไปทำงาน คุณแม่อยู่บ้าน ก็เลยได้มีโอกาสมานั่งคุยทำวิดีโอ นี่ก็ทำ เรียกว่ามือใหม่หัดทำค่ะ <laughs> พูดบ้าง พูดผิดบ้าง ทำกระยุบกระยิบอะไรบ้างก็อย่าถือสากันเลย ผิดบ้างอะไรบ้างก็อภัยกันเนาะ เพราะว่ามือใหม่ เพิ่งจะทำ แต่ก็ขอให้กดไลค์กดติดตามกันไปเรื่อยๆ เพื่อว่าอาจจะมีอะไรสนุกสนุกมีอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ หลายๆคนได้ดูได้ฟังกันอีกเนาะ สัญญาว่า อี พี ต่อไปจะทำอะไรที่มัน จะเรียนรู้อะไรที่ในการออกเอ่อวิดีโอให้น้องๆทั้งหลายได้รู้ ได้มีประโยชน์ได้มากกว่านี้ เพราะว่าพี่ก็เป็นคนสนุกสนุกสบายสบายไม่ซีเรียส อย่าดราม่าอย่าด่ากันเลยเนาะ <laughs> เอา พี่สาว คนนี้ไว้ดูเล่นสักคนหนึ่งไว้ฟังแก้เหงา ไว้แก้เบื่อก็ได้ค่ะ อย่าไปถือสา หา อะไรที่มันจริงจัง อย่าไปดราม่ามัน เราอยู่แบบสบายๆ คุยไปหัวเราะไป นั่นแหละค่ะ ชีวิตของเราก็สุขสบาย ก็ ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะ <laughs> เนี่ยพี่เป็นคนชอบทำอาหาร ก็จะทำนู่นจุกจิกตักจ๊อกแจ๊ก <laughs> ให้ลูกบ้างให้ สามีบ้างกิน จนลูกๆบอกมาแม่แม่ก็ทำวิดีโอสิคะ จะได้ออก เอ่อให้เขาได้รู้ได้บ้างว่าเราอยู่ต่างประเทศ เราไม่มีอะไรครบ เราดัดแปลงอาหารเราทำยังไง ไม่จำเป็นต้องตามสูตรเป๊ะ เราก็กินได้อยู่ได้อร่อยด้วยนะ ชีวิตวันๆของคนไทยในต่างแดนมันก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็เอาประสบการณ์ต่างๆมาพูดมาคุยมาเล่นกันนี่แหละ ให้ได้รู้กันว่า อยู่ต่างแดนต่างประเทศมันไม่ได้สุขสบายเสมอไป กว่าจะอยู่มาได้จนป่านนี้ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะ โอเคค่ะ อี พี นี้ลาไปก่อนเดี๋ยว อี พี หน้านี้จะหาอะไรดีๆมาฝากน้องๆทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า